ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่แปลงเกษตรของนายอวยชัยแทบทาม ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลดอนงัว อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม โดยนายอวยชัยเล่าว่า ตนมีพื้นที่การเกษตรกว่า สิบ ไร่ ก่อนหน้านี้จะปลูกข้าวเพียงอย่างเดียว ประกอบกับตนเป็นสมาชิกสภาอบต.และเป็นรองนายกอบต.หลายสมัย รวม สิบหก ปี ทำให้ไม่มีเวลามาทำเกษตรได้อย่างเต็มที่โดยเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมาตนตัดสินใจเลิกเล่นการเมือง และหันมาทุ่มเทในการทำการเกษตรในผืนดินของตนเองที่มีอยู่ เน้นรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ ด้วยการทำการเกษตรผสมผสาน โดยเปลี่ยนจากการทำเกษตรเชิงเดี่ยว คือปลูกข้าวเพียงอย่างเดียว มาปลูกไม้ป่า ไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชผักสวนครัว และทำปศุสัตว์ ควบคู่กับการทำนาปลูกข้าว และมีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกรต้นแบบ เพื่อขยายผลระบบเกษตรกรรมยั่งยืน จังหวัดมหาสารคาม ของสถาบันจัดการความรู้เกษตรกรรมยั่งยืนภาคอีสาน จึงมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายที่เป็นเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆ และการศึกษาหาความรู้ผ่านทางสื่อโซเชียล แล้วนำมาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง
เปลี่ยนแผนใหม่กันนะเป็นมาปลูกไม้ นานาพันธุ์กันนะปลูกป่า ปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างคือลอกเก่าเพิ่นว่ากันนะว่าซั่น ครับก็เลย หันมาเฮ็ดปีตั้งแต่กี้ผมก็อยู่ในอบตเนาะเป็นสมาชิกสภาอยู่สองสมัยแปดปีว่ามาเป็นรองนายกอยู่สองสมัยกับแปดปี เสียเวลาอยู่หันในจุดนั้นประมาณเกือบยี่สิบปีนะครับผมเสียเวลาอยู่หันโดน บัดนี้มาคิดได้ว่ามาออกมาสองสามปีหัวก็เริ่มเฮ็ดนี่ประมาณสองสามปีที่แล้วนี่มันลงลงให้เฮ็ดเต็มที่ประมาณสองสามปีนี่ครับปลูกไม้ไม้ป่านานาพันธุ์นะครับ
ในส่วนของพันไม้ที่นำมาปลูกในการทำเกษตรผสมผสานนี้ นายอวยชัยได้ทำการเพาะพันธุ์เองทั้งหมด ทั้งไม้ป่า ไม้ผล ไม้ยืนต้น เช่น พยุง ยางนา น้อยนา โดยการศึกษาความรู้ทั้งจาก YouTube และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกลุ่มเกษตรกรเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นการปรุงดินสำหรับเพาะต้นกล้า การดูแลต้นกล้าให้แข็งแรง รวมถึงการขยายพันธุ์ในรูปแบบอื่นๆและหลังจากที่เพาะพันธุ์ต้นกล้าไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าได้ผลดีมาก และมีชาวบ้านหลายคนมาติดต่อซื้อต้นกล้า จึงถือโอกาสเพาะพันธุ์ขายควบคู่กับการเพาะเพื่อที่จะปลูกในที่ดินของตนเองไปด้วย โดยในปีที่ผ่านมาเฉพาะขายพันธุ์ต้นกล้า ไม้ผลและไม้ยืนต้นสามารถขายได้เงินนั้นหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว
ปลูกที่แรกก็คือว่าที่ปลูกเก็บกล้าขายบ่แม่นกล้าขายกล้าปลูกเจ้าของนะครับกล้าปลูกเจ้าของเองปลูกลงไปแล้วประมาณ พันกว่าต้นนะครับร่มร่มทั้งคันแท้ปลูกหันทุกอย่างนี่คือพันกว่าต้น นะครับหลังจากนั้นก็เลยมาเพาะ มาผู้นั้นก็มาสั่งผู้นี้ก็มาสั่งเลยเพาะเพิ่มเพาะเพิ่มปีที่แล้ว พอปีแรกก็ปลูกเจ้าของพอปีที่สองก็ปลูกเจ้าของ ปลูกเหลือ ก็เลยได้ขายนะครับขายประมาณปีที่แล้วก็ได้ขายหลายต้นเติบนะครับได้หมื่นสามสี่ห้าหมื่นหกหมื่นนี่แหละนะครับปีนี้ก็เลยเฮ็ดเพิ่มเพิ่มขึ้นก็เก่านะครับยอดจองของพี่น้องก็หลายพอสมควรนะครับ
สำหรับพื้นที่ในการทำการเกษตรกว่า สิบ ไร่นี้ได้แบ่งเป็นการขุดบ่อน้ำจำนวน สาม บ่อ รวมพื้นที่ประมาณ สาม ไร่ เพื่อใช้ในการทำการเกษตรและเลี้ยงปลา ที่เหลือก็แบ่งเป็นปลูกข้าว ปลูกป่า ไม้ผลไม้ยืนต้น โดยมีทั้งปลูกตามคันนา และทำเป็นแปลงปลูกโดยเฉพาะรวมประมาณ ห้า ไร่ และที่เหลือแบ่งเป็นที่อยู่อาศัยทำปศุสัตว์ เช่น เลี้ยงวัว เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ปลูกพืชผักสวนครัวและเรือนเพาะชำ ส่วนที่เหลือทำการปลูกข้าว โดยในส่วนของแปลงนานั้น หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ก็จะทำการปลูกผักและพืชบำรุงดิน เพื่อใช้เป็นปุ๋ยพืชสด ซึ่งการทำการเกษตรทั้งหมดนี้จะเน้นทำการเกษตรปลอดสารพิษ โดยไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น โดยจะเน้นใช้ปุ๋ยคอกจากมูลสัตว์เลี้ยง และทำน้ำหมักชีวภาพเชื่อใช้ในการเกษตรครับ
ปลูกป่าปลูกไม้ยืนต้นอยู่ประมาณจากอยู่นี่ทั้งโน้นนี่ประมาณสอง สองไร่สามไร่น้ำคันแท่หน้ากับประมาณสามไร่สองสามไร่นี่ครับ
ครับ
ประมาณรวมแล้วประมาณปลูกป่าอยู่ห้าไร่ครับ
อืมแล้วแล้วน้ำล่ะครับน้ำ
น้ำน้ำคือขุดสาขุดสาอยู่กลางทงครับสาสองสามหน่วยนะครับจอน้ำบาดาลบ่ได้มันเข้ม
ครับ
นะครับจอน้ำบาดาลบ่ได้ใส่ใส่น้ำผิวดินครับน้ำสา
ครับหลายหลายบันไดฮะน้ำจักไรครับไอ้สระเฮานี่
น้ำสาอยู่ประมาณ หนึ่งสาสองไหลสามไหลสาสามไหลครับประมาณสามไหลื
อ มครับ
สาสามไหล
ครับนอกจากปลูกไอ้ อ่าไม้ป่า ปลูกข้าวแล้วมีหยังอีกครับไม้ผลไม้
ไม่ผลไม่ยืนต้นหลายครับหลากหลายทุกอย่างปนเปกันไปย่ำแรงก็ลงไม่ผล บักแตงบักทั่วบักอือบักแตงน้ำไห้หน้าลงหนาเกี่ยวขอแล้วเขาก็ลงไห้หน้านะครับ
อืม และหลังจากที่ดำเนินการทำเกษตรทฤษฎีใหม่โดยรูปแบบเกษตรผสมผสานจนเห็นผลเป็นรูปธรรมสามารถลดรายจ่ายและมีรายได้จากการขายต้นพันธุ์พืชผลผลิตทางการเกษตรและปศุสัตว์และพลิกฟื้นผืนดินที่แห้งแล้งให้เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์และนายอวยชัยยังได้เปิดพื้นที่ให้ประชาชนที่สนใจได้มาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้พร้อมทั้งถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้แบ่งปันให้กับผู้ที่สนใจโดยนายอวยชัยได้กล่าวว่ารู้สึกมีความสุขดีใจและภาคภูมิใจ ที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วยการทำเกษตรผสมผสานทำให้มีอยู่มีกินพร้อมทั้งเชิญชวนประชาชนเยาวชนคนรุ่นหลังได้นำไปปรับใช้อันจะนำไปสู่ความสุขอย่างยั่งยืนครับ
อยากฝากถึงพี่น้อง อยากฝึงฝากถึงพ่อถึงแม่ผู้หวงที่ดินนะครับหวงที่ดินไว้ถ่าลูกสาวเต้านั่นแหละแต่ว่าผู้ลางคนนี่บ่อยากให้แตะต้องหน้าเลยนะครับบ่อยากให้แตะต้องหน้าที่อยาก แปลง ผู้ลางคนอยากปลูกเขาอย่างเดียวบ่อยากปลูกไม้ยืนต้นบ่อยากเฮ็ดหยังต่างๆบ่อยากแปรรูปย่านเปียงหน้าบ่ย่านบ่ได้กินข้าวนะครับย่านบ่ได้กินข้าว ก็เลยว่าผมว่าอยากเปลี่ยนแผนใหม่คือล้อเก่าเพิ่นเว้า นะครับ อยาก ให้เฮ็ดแบบสืบสานวัฒนธรรมแบบ ลอกหลวงนายหลวงลอกเก่าเพิ่นว่า ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เฮ็ดอยู่พ่ออยู่พ่อกินในไรนาเฮาที่มีอยู่มีกินทุกอย่างปลูกพืชหมุนเวียนปลูกเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับถึงว่าโควิดที่เป็น โรคระบาดอยู่ไสกระสังแต่ว่าอยู่นี่บ่เดือดร้อนนะครับ สามารถอยู่ได้นะครับโควิดเป็นปีเฮาก็สามารถอยู่ได้เพราะว่าเฮามีทุกอย่างในเฮียนะครับเนี่ยอยากอยากฝากลูกหลานให้ให้เฮ็ด โอ้ตะกี้ป้ากล้วยแหนมตึกเลยครับเนี่ย
ครับ อ่านอยู่เด้
ตัวไหนดอกค่าไฟกับเดือนละร้อยสองร้อย